พี่น้องจ๋า โอ้ย อยากลงไปถ่ายคลิปข้าวน้ำเด้เนาะ คือสิงาม เช้ามื้ออื่นก่อนพี่น้อง ตาจ่อยอยู่มื้อนี้ เพราะว่า ป๊าบ่ได้พี่น้อง มันตื่นมาแล้วมันไห้ มันสิคลานลงแต่เฮือน สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน สู่หม่องสู่บ่อน มื้ออื่นสิลงไปถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง ถ่ายคลิปข้าวน้ำซ้ำปลาก่อน <coughs> วันนี้ใครอยู่ใครไป ไม่ต้องถามถึง เราก็อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ว้าว อาหารเช้าพี่น้อง แจ่วหมากเผ็ดดิบพร้อมบ่เฮ้ย ตัวใส่ปลาแดก ตัวนอนตายเยอะๆ อยู่พ่อมึงเอ้ย พี่น้อง เราจะปิ้งปลาไปด้วย ป้อนข้าวลูกไปด้วยนะจ๊ะพี่น้อง อร่อยจังเลยนะเช้านี้ เอาแต่เช้าเลยพี่น้อง ปกติมันต้องกินตอนเที่ยงหรือตอนแลงแล้วพี่น้องเนาะ ตอนบ่ายแล้ว บ่ได้ อันนี้บ่มีของกินไป เมื่อคืนนี้กินข้าวต้มมาม่า ตาจ่อยว่าสิมาตึกแห เพราะว่าตึกบ่ได้พี่น้อง ไคแน่แต่มีมาม่าสองห่อ คันแม่นซั่นสิจ้ำแจ่วเป๊ะๆ มันตึกบ่ได้ติพี่น้องเอ้ย ปลา คองกินปลาอยู่หนองเนาะ ถูก ยังตีงดึกดักดึกดัก มากินข้าวเด้อนางงามเด้อ คนสวย ทาหมากพริก แล้วก็ใส่ปลาแดกพี่น้อง ตำบักหุ่งตอนเพลเด้เนาะ อร่อยนะจ๊ะทุกคน จี้เข้ามาใกล้ๆ ดูใกล้ๆ เลยนะคะท่านผู้ชม อร่อยไหมเช้านี้ หอมปลาแดกจังเลย
กินแล้วไป
พี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง หมุนกล้อง
มาได้กินปิ้งปลาก่อนเนาะ
กล้องคือวิสเลงเงอยู่วะ ไปไปกินข้าวไป ขึ้นก่อนไป สิตักข้าว
เปิดแล้วบ่
เออ เปิดเลย ไปโลด อ่ะ มา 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 กินข้าวน่ะยากแท้ๆ เพื่อสิเบิดคำหนึ่งอมปูรูปูรูอยู่
สบายดีพี่น้อง ข้าวกับปิ้งปลา
ปั้นข้าวเช้านะคะพี่น้อง สบายดี เพื่อน
มันก็เผ็ดอ่ะ
พ่อจังเปลืองจำใส่แก้ว เบล ปล่อยเขาลูกไปนำ มามามาบอกหม้อนะอะ มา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  มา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  เอาหม้อเด้อเอาหม้อเด้อ บ่ได้กินหญ้านะมีแต่ฮ้องแล้วก็นอน โอ้ย
มาเขาเสียไปให้ก่อน
จะไปทางไหน
มันต้องลุ่มละ โอ้ผายน้อย
บ่กินบ่จังเดียวเอ้ย บ่แล้วลูกมัมนะบ่แล้ว ข้าวน้อยเดียวก็กินบ่เบิด มาแม่กินน้ำนะมา กูจะรอเลย
ที่รอดแล้วมันแดดแล้วบัดนี้เนาะ งวดสุดท้ายแล้วบัดนี้ อืม
อีว่าสั่งได้หาได้เท่าไรก็เอา มา มามา นะบ่กินข้าวแล้วก็หายแล้วตอนเพลนี่เบิ่งกว่า บ่กินแหละข้าวน้อยเดียวมันก็กินบ่เบิด เอาสักกินข้าวเม็ดนี่เอา ปากตะปะลางเลย เบิ่งแม่เช็ดปากให้นี่ เปื้อนหมดเลยโอ้ย โอ้ตัวหนึ่ง เอาเสื้อหัวมัน
อ้าไม่กระด้ามคือแตกเลยทุกวันนี้นะ
เอาจักแล้ว
ดามเรื่องมากินน้ำ น้ำ มากินข้าวจี
ก็ต้องเปิดเพลงบ้าง
กินข้าวจี
อืม
ยายยังคาปิ้งเขาให้ผัว
ว่านี่แม่เขาน่ะ
โทรศัพท์อีแม่น้ำหาบังดู
โอ้ย
ไผ
ฮับก็เว้าแต่ว่า
ฮับก็เว้าแต่ว่าไผ
แม่
วางความเนาะ
เออบ่ได้ไป2-3 มื้อแล้ว โอ้ยใครน่ะไปคุดกิโลวานนี่นะ แล้วเขาได้มานั่นน่ะเต็งไปมื้อก่อนน่ะบ่ได้พอดอกเต็งมันบ่ไปเลย ก็ได้ติ
เจ้าติ๊กโทรมา
โอ้ย
ฮะ
ก็มัน
ไปตอนนั้นมันก็ออกบ่ลายนะ
อืม
เอาเขาเอาไป
พี่ทางหน้าเขาต้น
ก็เอาเขาเอาไป
ทางเขาแม่ต้นทางข้างๆเรื่องของเขาห่วงแก้บ้านห่วงพุ่น เป็นโทรถามป้าแล้วว่าลุงก็ได้ไผก็ได้เซลเลยไปมื้อนั่นน่ะไปก็ไปบ่ได้ถึงฮอดพุ่นแต่บ่ได้พอดอก ไปแถวหมองนาตะอ่อนนี่แหละบ่มี เดี๋ยวเขาลาไปพูดจิโร่ว่านนี่แหละเขาเลยได้มาหนึ่งเลยผัดไอ้เลือผัดมาแว่แล้วเอาให้ไอ้เลือหมดซะ กินละหน่อยนี้แล้วเอาให้อ้ายลงวันนั้นนั่น เพิ่นลงหาร้านเพิ่นลงนอนร้านเพิ่นอยู่บ้านนะพ้องทา เออว่านนี่บ่ทันได้ขึ้นมาจ้ะ ยัง จะได้คนขี่รถยังโน่
รถจักรแล้วเหรอ
รถจักรแล้วแล้วอ่ะ
บ๊ายบายแล้วก็ขึ้นมาแล้ว
บ่ายแล้วก็ขึ้นมา
กลับมา
บ่ได้ยังว่าแหละ
ลืมแหมแล้วก็แช่ไปมั้ง
เขาจะไปพูดจิโร่อีกเลยสิไปน้ำเขาอีกนี่นะจะสิได้บ่ได้บ่ได้อยู่ยังว่า
จงก้นชิมดครับสามตัวละ
ว่านั่นแหละเมื่อยอยู่แล้วไปลองเบิ่ง
โอเค
หืม
ว่า
บอ
พอแล้ว
แดดแล้วบ่เห็นหุ่งเฮ้ยบ่เห็นหุ่งจักลี่ แดดนั่นเป็นนั่น เออแต่พังเมื่อยพร้อมอีกแดดออกมานั่นโอ้
นั่นเด้ เดี๋ยวพาเขามอมน้องเลยเดี๋ยว
ไปใช้ได้ยังว่าเออเออ
หากไม่เอา
เออ
แน่น้ำต้มกับบสุก
แล้วมึงอะดำ
รถประตูแกเขามาซีหรือบ่
เงิน ลุงเละ
ตัวเก่าน่ะเส้นอีหลี
ฮะ
ตัวเก่าน่ะเส้นอีหลี
เอา
รถตัวใหม่น่ะเส้นอีหลีบ่
หมดแล้วเอาใหายหมดเลยค่ะ440,000
พอสู้เอาของมาซีบ่น่ะ
บอกคือเอากายค่ะ
เห็นสอบเขาทั้งล้างรถเรา
เออเอากายไป
เอาไปขายไปจ้ะ
แม่หนากับบริทากินข้าวกัน
มาได้ ได้ เลือกอิ่มอ่ะ เอ้ยน้ำต้มกับบ่เบิ้ลน้ำต้มกับบ่แม่บัด เอาอีกเถอะเอาไปให้เราเลย
อืม
เอาเจ้าก็อิ่มแล้วจ้ะ
อืม สองคนเมื่อสามตัวละ
ต้มน้ำก่อน ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อยายกินคนเดียวสุดท้ายบัดนี้
ปั้นข้าว ปั้นข้าว